สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา เศษท่อสแตนเลสนี่นะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ มาใส่นะครับ เชื่อมใส่ในรถคัน ISUZU DRAGON ของผมนะครับ รถคันนี้ยังเป็นท่อเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมบอกช่างบินว่า ช่วยเอาท่อเชื่อมท่อพวกนี้ให้ผมหน่อยนะครับ เสียงก็ยังเป็นเสียงเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จยังไง เดี๋ยวจะเอา เสียงมาให้ฟังนะครับ แล้วก็ วันนี้วันอังคารที่เก้านะครับ ช่างบินบอกว่าขอเวลาสองวันนะครับ เพราะว่ามีงานอื่นต้องทำด้วยนะครับ ถ้าว่างก็จะมาทำท่อให้ผมนะครับสองวัน ถ้าสมมุติว่า เสร็จพรุ่งนี้จะลงคลิปของรถคัน ดีแม็ก นะครับ แล้วก็รถเสร็จตามที่กำหนด เดี๋ยววันเสาร์ครับ จะเอา ท่อเสียงท่อรถคันนี้ แล้วก็แนวทางในการเชื่อมท่อให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ISUZU DRAGON ของผมนะครับทำท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอากลับมาบ้านแล้วนะครับ เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตามที่ช่างบินกำหนดเลยนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณช่างบินมากนะครับ เสียเวลาไปกับ รถผมสองคันนี้นะครับ กับการเดินท่อสแตนเลสนะครับ ไม่ได้ทำงานกันเลย เชื่อมกันหน้าดำเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปดู ด้านหน้าก่อนนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ปากเทอร์โบลงไปเลยนะครับ ตีท่อเนี่ยครับ ผมเปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะมุดให้ดูเท่าที่มุดได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวท่อสแตนเลสนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีพักกลางนะครับ เป็นสแตนเลส หนาอย่างดีหมดเลยทั้งเส้นนะครับ ผมว่าเพื่อนๆคงไม่สนใจหรอกว่าต่อยังไงแบบไหน คงสนใจอยากจะฟังเสียงกันมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูครับ ว่า ท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ เกรดหนา ใส่ท่อพัก นู่นเห็นไหมครับ เดินจากอินเตอร์มาเลย เอ้ยเดินจากเทอร์โบมาเลย ออกที่เดิม เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันดูครับ ฟังกันดู เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือเสียง รอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูนะ เสียงจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าขับในห้องโดยสาร เสียงจะดุดัน แล้วก็ แรงดีมากเลยครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสขับและอยู่ในห้องโดยสาร จะถ่ายคลิปให้ให้ให้ดูให้ชมกันนะครับว่าเสียงมัน มันดุดันมากนะครับ สิ่งที่ได้จากการทำท่อครั้งนี้นะครับคืออัตราเร่งรอบอะไรคือมาดีมากนะครับ คือผม ถูกใจมากเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่จะทำ ตีท่อเลสมีพักกลางออกที่เดิม ของ ISUZU DRAGON โฟร์ วิน เครื่อง สามพัน นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป จะให้ฟังเสียง ท่อของ ดี แม็ก ที่วันก่อนปล่อยคลิปไป แล้วก็ ลงหน้าเพลาตอนนี้ก็ ต่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้ต่อมาตรงที่เดิมแล้วนะครับ จากท่อพักเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตำรวจคงจะไม่จับแล้วเพราะออกที่เดิมนะครับไม่ได้ออกหน้าเพลาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับคันนี้ต้องมุดลงไปข้างใต้นะครับเดี๋ยว ให้ฟังเสียงแล้วกันเนาะ นี่เสียงรอบเดินเบา ดีแม็ก นะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะ เป็นยังไงครับเสียงเร่งเครื่อง เดี๋ยวฟังเวลาดับเครื่องนะครับ เป็นยังไงครับ เสียงท่อสแตนเลสของผมทั้งสองคันนะครับ เสียงอาจจะแตกต่างกันเนาะ เพื่อนๆชอบคันไหนก็ดูแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถามว่าทำไมเสียงสองคันถึงต่างกัน เพราะว่าใช้ท่อพักคนละแบบกันนะครับ ตัว ดี แม็ก เนี่ยจะออกเป็นเสียง ทุ้มๆ นุ่มๆ นะครับ ส่วน Dragon เนี่ยจะเป็นเสียงแบบดุดันนะครับ ถามว่าผม ในความคิดผมนะ ที่ผมชอบชอบคันไหนมากกว่ากัน ผมชอบ Dragon มากกว่า เพราะว่าเวลาอยู่ในห้องโดยสารเนี่ย เสียงจะคำรามเวลาเร่งเครื่องเนี่ยคือแบบ สุดยอดจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ดังมากนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ใครคิดจะทำท่อสแตนเลส ออกที่เดิมมีพักกลางก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเก็บ เศษสแตนเลสนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยเชื่อมให้นะครับ ไม่ได้เสียเงินอะไรมากมายนะครับ นี่บอกกันตรงๆเลยนะครับ แต่เป็นสแตนเลสของแท้นะ อืม ก็คือไม่ใช่บางๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมีสาระให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ก่อนจบคลิป ผมต้องขอบคุณ อ่าอู่ช่างบินหัวไซนะครับ อ่านู่นเลยสติกเกอร์หลังรถผมเลยคันนี้ นี่นะครับ ที่ ช่วยจัดการทำท่อนะครับ เชื่อมท่อสแตนเลสให้ผมนะครับ ใช้เสียเวลาช่างบินไปสองวัน แล้วก็ หน้าดำหมดเลยช่างบินบอกนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณช่างบินมากๆนะครับ มีหลายๆคนแซวช่างบินว่าถ้าไม่ใช่รถไอ้ป๋อม ไอ้บินคงไม่ไปนะนั่งเชื่อมอยู่สองวันหน้าดำหมดงานไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณ อ่าอู่ช่างบินหัวใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ